นี่ไอเด็กใหม่ กูบอกกี่ครั้งแล้วว่ากินอะไรต้องแบ่งกูก่อน มานี่เลย เออ อันนี้มันไอติมรสอะไรอ่ะทำไมรสชาติแปลกๆวะ
<coughs> อ๋อ พอดี รสหม่าล่าค่ะพอดีตอนเช้าเอกกินหม่าล่ามาค่ะ
มาล่านี่ มีรสแบบนี้ด้วยเหรอ ถึงว่ารสชาติแปลกๆ เอ้ยเบส ไอ้เบส ตื่นเว้ย นี่พอดีไอเด็กใหม่มันซื้อไอติมมาฝากพี่เว้ยฮะ พี่แบ่งแท่งหนึ่งจะได้หายง่วงไงเอากินไปเลย
ขอบใจพี่ อืม ต้องอย่างนี้ดิวะพี่หายง่วงเลย พี่ ทำไมรสชาติมันแปลกๆวะ
อ๋อคือมันเป็น ไอติมรสใหม่อะรสหม่าล่าอร่อยใช่ไหมล่ะ เอออะ พี่แบ่งมึงเอาไปกินหมดเลยพี่ไม่กินละ
ใจวะพี่
เฮ้ยไปไป ไปทำงานต่อไป เฮ้ย ชงชาให้พี่ด้วยนะเอาแบบหวานๆนะ เอาใช่ไหมเดี๋ยวไป
อ๋อค่ะพี่ช้าง
ไปไปทำงานต่อ
เฮ้ยพี่ช้างพี่ช้าง จะกินทุกอย่างให้ซื้อมาเลยใช่ไหม ได้ เจอเลย อยากกินมากใช่ไหม เดี๋ยวอีเอจัดให้ อุ้ยเลอะเทอะเลย เจอเลยเจออีเอเลยนี่
พี่เอ๋ ผมจะบอกอะไรให้อย่างนึงนะ ที่เนี่ยพี่ฉางใหญ่ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยพี่ฉางต้องมาก่อน พี่เอ๋ อยู่เป็นแบบพี่เอ๋เนี่ยยังไงก็อยู่ยาว เนี่ย จะบอกให้อีกอย่างนะ บริษัทเราเนี่ย เน้นอยู่เป็น ไม่ได้เน้นทำงานเก่ง พี่เข้าใจนะ
เออ ค่ะ
ไปละ
โปรเจกต์เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นของกูเว้ย <laughs> กูรอเวลานี่มันนานแล้ว เชื่อกูดิยังไงกูก็ทำได้เนี่ยกูมีไอเดียดีๆไง <laughs> ไอ้เบส อ้าว ไอ้เบส
ครับพี่
นี่กูพูดมาตั้งเยอะไม่ฟังกูเหรอ ฮะ
พูดอะไรพี่ พูดใหม่เลยพี่
กูละเหนื่อย ไม่มีอะไรแล้วมึงไปเรียกไอ้เด็กใหม่มาไป กูให้ไปชงชาเนี่ยไม่มาสักทีไปดิ
มาแล้วค่ะพี่ฉาง
โอ้มาได้สักที ขอบใจมากนะ เฮ้ย ทำไมรสชาติแปลกๆวะ เออไอ้เบสมึง จะลองชิมไหม
อ๋อ พี่ผมว่าพี่เอาอะพี่เมื่อเช้าผมกินไอติมสองแท่งนั้นอ่ะตอนนี้ยังท้องเสียไม่หายเลยพี่ พี่เอาอะพี่
ไม่เอาอ่ะ กูคิดออกแล้วไอ้เบส เบส ยังไม่เปิดประตูให้กูเลยกูจะเอาชาแก้วเนี่ยไปให้บอส
เอ้ยพี่ฉางคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ไปได้ไงพี่งานผมยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวบอสมางานไม่เสร็จผมก็ยุ่งหรอก
ไอ้เบสทำไมมึงโง่อย่างงี้วะมึงก็เอางานให้เด็กใหม่ทำดิยากตรงไหนวะเหมือนกูเนี่ยแค่เนี้ยไม่ได้เรื่องเลยวะ
อ๋อนี่พี่ฉาง งานหนูก็มีเยอะแล้วนะ ไหนจะช่วยงานพี่อีกอะถ้าเอางานเบสมาทำอีกนี่หนูว่าไม่ทันบ่าย 3แน่เลยอะ
ไม่ทันก็ต้องทันเว้ย หน้าที่ของเด็กใหม่คือฟังคำสั่งเข้าใจนะ เอ้ายืนทำไมไปดิ
เป็นไงบ้างเอ๋ ทำงานใหม่เริ่มปรับตัวได้หรือยังคะ
คุณจินหมายถึงปรับตัวกับงานหรือปรับตัวกับคนล่ะคะ ถ้าปรับตัวกับงานน่ะ เอว่าเอปรับตัวได้แล้วล่ะค่ะ เอก็พอทำได้อยู่ แต่ถ้าปรับกับคนเนี่ย ยังไม่ได้อะค่ะ
ทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ มีอะไรหรือเปล่า เล่าให้ฉันฟังได้นะ
คุณจินมีเวลาฟังใช่ไหมคะ คืออย่างนี้นะคะคุณจิน ประมาณนี้เลยอะค่ะ
นี่ฉางกล้าทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันถึงว่าเด็กใหม่ที่เพิ่งรับเข้ามาไม่มีใครอยู่ถึง3 เดือนเลย ฉันขอบใจเธอมากนะที่กล้าเล่าความจริงอะ
ค่ะ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้แล้วกันนะ
หนูขอบคุณคุณจินมากเลยนะคะที่รับฟังความคิดเห็นของหนูอะค่ะ
นี่ บ่ายสามเป๊ะไม่เกินแม้แต่นาทีเดียว งานอยู่ไหน มันต้องแบบนี้สิวะ เออ บอสครับนี่งานที่สั่งไว้ครับ
ไหนล่ะงานที่ฉันสั่งให้ทำ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ ทำไมเหมือนเดิมเลยวะ
จริง ว่างเปล่า นี่มันไม่ได้ทำหรอ นี่เด็กใหม่มึงกล้าดีไง
เธอนั่นแหละกล้าดีไง ฉันเป็นคนสั่งเอเองว่าไม่ให้ทำงานนี้ ฉันเป็นคนเอาโปรเจกต์เนี้ยให้เธอไปทำไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเธอถึงโยนงานให้เด็กใหม่ทำ ฉันถึงว่าล่ะ น้องใหม่ที่เข้ามาในแผนกเธอเนี่ยอยู่ไม่ถึง3 เดือนเลยสักคนแล้วเธอแกล้งเอเขาได้ไง
บอสครับผมไม่ได้แกล้งครับ ผมแค่ต้อนรับน้องใหม่เพื่อกระชับความสัมพันธ์ไงครับบอสจริงๆนะครับ
ฉันว่าไม่ใช่ละ นี่คงไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมเบส
ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ทำตามที่พี่ฉางบอกครับ ผมไม่กล้าขัดคำสั่งนะครับ
มึงนี่ตัวดีเลยเต้
พอเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเลื่อนให้เอ เป็นผู้จัดการแผนก
เออจริงเหรอคะบอส ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ เอจะทำงานนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
บอสครับ ผมขอโทษครับบอส ต่อไปผมจะไม่ทำเลยครับ ยกโทษผมด้วยนะครับบอส บอสคงจะไม่ไล่ผมออกใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ก็ได้ ฉันไม่ไล่เธอออกก็ได้ แต่ว่าเธอสองคนเนี่ย ต้องไปเป็นผู้ช่วยของเอเขานะ
ฮะ เป็นผู้ช่วย
ใช่จ้ะ เอ ตั้งแต่วันนี้ ใช้งานสองคนนี้ได้เต็มที่เลยนะ
ขอบคุณนะคะบอส
ทำงานต่อกันได้ละ
ยืนทำว่าแสงอะไรกันนะคะ ทำงานสิคะ
ได้ครับ
ไม่ใช่งานนี้ค่ะ หุย พื้นเปื้อนนะคะ หาไม่ถูกให้หน่อยได้ไหมคะ เดินไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ได้ครับ
เร็วๆหน่อยนะคะ เร็วค่ะ